ชกกันในพิกัดน้ำหนัก 130 ปอนด์นะครับฝ่ายแดงก็คือปาฏิหาริย์นะครับรายนี้จะอุบล 22 น้ำเงินนะครับกาฬสินธุ์นะครับ 20 ปี
แดงนี่ปาฏิหาริย์ ภ.หลักบุญ น้ำเงินนี่อีสานเหนือโชติบางแสนครับกรรมการเกรียงไกรน้อยเกิดชี้ขาดด้านบนนะครับ ธนากรขันทองให้คะแนนชัดชัยเพิ่มเพียรให้คะแนนอรุชารามันทองอู่ให้คะแนนครับ
แรกแล้วนะครับยกนี้นี่ True4U มวยมันเอาเสียไปเลยนะครับฝ่ายแดงปาฏิหาริย์น้ำเงินอีสานเหนือกรรมการเกรียงไกรสับชก อีสานเหนือติดอีกฮุกซ้ายมาทีหนึ่งปาฏิหาริย์ ชิงชิง อีสานเหนือเอานายฝันไปแต่เข็มละ500นะครับเสียบไปอีสานเหนือปาฏิหาริย์กันไว้
ดูครับ โอ้โหมาดุมาแรงด้วยกันทั้งคู่เลยครับ มานี่แหละครับศอกโอ้โหใส่กันแบบนี้กรรมการด้านล่าง3ท่าน จะได้มีโอกาสออกคะแนนตอนครบ5ยกหรือเปล่าเนี่ยดูครับโอ้โหดูคุณออส
อุ้ย จังหวะฟันศอกน่ากลัวเลยนะครับ ดูของในได้ครับพยายามจะยกเข่าเสียบครับปาฏิหาริย์ผลงานล่าสุดแพ้ยอดธงนะครับส่วนอีสานเหนือล่าสุดนี่ชนะปานเพชรไฟเตอร์มวยไทยวันนี้ขึ้นชั้นได้ไม่ได้ครับแข้งซ้าย1 ปอนด์มีผลหรือเปล่าครับน้าหมิง
เอาภายในสนามดูเอาต่อยไปซ้ายมาขวาไปหมัดมานี่แหละครับทันอกทันใจมันต้องต่อยอย่างนี้แทงไปเลยปาฏิหาริย์ เอาแทงไปอีกอีสานเหนือขวางไว้เสียบมา ขวางเลยนะครับอีสานเหนือ
โอ้โห นี่ครับโอ้โหคู่เอกของเราสุดๆจริงๆครับ มา ดูยืนซดกันกลางเวทีเสียบายปาฏิหาริย์อีสานเหนือโต้นี่ครับโอ้ยตัดลำตัว ซ้ายบายอีสานเหนือ ปาฏิหาริย์ยัดเข่าเข้าไปนี่เสียบเข้าไปปาฏิหาริย์
มันต้องใส่กันแบบนี้ครับคู่เอกนำรายการครับมวยมันวันศุกร์เล่นใหญ่จัดหนักจัดเต็มครับ หลวงทองอุ้ยสวนหมัดมาหน้าสะบัดเสียบไว้เสียบไว้ กรรมการแยกอีกครั้งหนึ่งครับ
อ้าวไฟแดงนะครับปาฏิหาริย์น้ำเงินอีสานเหนือ อีสานเหนือลุยเลยลุยแล้วอีสานเหนือลุยแล้วไม่เอาแทงมาปาฏิหาริย์ อีสานเหนือย่องเอาหุกขวาหุกต่อยมาปาฏิหาริย์ก็แทงด้วย อีสานเหนือขยับมาเลยมาเลยขวาไป วัดดวงแล้วนะครับ แม่ใจเอาแทงมาปาฏิหาริย์ แม่ยังตีไม่ถนัดกรรมการแยก
นี่ครับมาอย่างที่เขาบอกครับคู่ขี้สูสีเหลือเกินครับมานี่ครับแหมใครออกก่อนใครออกก่อนใครออกก่อน ซ้ายหน้าไปอีสานเหนือปาฏิหาริย์เสียบ มา ยกไป ปาฏิหาริย์ปาฏิหาริย์เสียหลักนิดนึง
มีแข้งขวาช้อนแกงไปทีหนึ่งด้วยครับอีสานเหนือปาฏิหาริย์ต้องเดิน กระซวกกระซวกกดไว้กดไว้กดไว้ตีได้ไหมตีไม่ได้กรรมการเกรียงไกรน้อยเกิดก็แยกครับ
โยกโยกเข้าไปโยกเข้าไปอีสานเหนือเอาโดนซ้ายไปก่อนครับ
อยากจะทำอะไรต้องรีบทำเลยนะครับ เหลืออีก1 นาที 40 วิครับ อีสานเหนือขยับแข้งขวานำทางไป ปาฏิหาริย์ก็ ใช้จังหวะ2ครับรอจะเก็บอาวุธแฟนมวยก็ ยังไม่มีใครกระพริบตาเลยครับ
เอา ติดมาเอาขวาได้ซ้ายไปซ้ายไป โอ้ มามีเคาะมีเคาะแล้วนะครับ เหลือเวลานาทีเศษไฟแดงปฏิหารน้ำเงินอีสานเหนือ มา ปฏิหารไม่เข้าแล้วนะครับ อีสานเหนือย่องมาย่องมา เตะไม่เตะเตะไม่เตะอีสานเหนือเอ้าซ้ายของปฏิหารอีสานเหนือขวาไป มาปฏิหารออกซ้าย ข้างเชือกข้างเชือก นี่แหละครับมุมแดงครับปฏิหาร ภ.หลักบุญนะครับเป็นฝ่ายชนะอีสานเหนือโชติบางแสนนะครับคู่นี้คู่เอกนะครับนี่แหละ